ออมเห็ดเพาะใส่หม้อเจาะ
อ่อมเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะหนังที่เราถ่ายโรงเรียนนี่พี่น้องต่อแกง เห็ดเพาะ
กับกิโล
ใส่จิรอพี่น้องเอ้ย
ยุง
แซ่บๆนำกันได้พี่น้อง กินข้าวแลง เห็ดเพาะหนังยังดีพี่น้องราคาแพงเลยพี่น้องเห็ดเพาะหนัง
บ่แพงหรอกมันมีราคาบะเนาะ
มันทำบ่เป็นราคา แต่ทางไทยก็ราคาแพงอยู่เห็ดเพาะหนัง ดำกระลืออยู่พี่น้องเอ้ย
เราเห็ดเพาะหนังก็เป็นสีแล้ว
แม่นบ่ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปพี่น้อง
บ่ได้เก็บข้าวเบื่อเขาใส่โอ้ยบ่ได้เก็บอันยานางมาตำใส่
มันจะออกสี
เขียว
แม่น
นี่บ่มียานาง เขามีผักขมเอาผักขมมาใส่เนาะ ยังสิแซ่บ
ใส่ผักลงไปพี่น้อง ยอดหมักบวบ กับยอดผักคะกับยอดผักอีตูโอ้ยรวมมิตรเลยพี่น้อง มีแซ่บหรือเปล่าเนาะสูตรมั่ว
ก็บ่หม้อแล้วออมผักมันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
เนาะ เอาเจาะอยู่ แซ่บๆเหมือนกันเนาะ
แม่นบ่ออมเห็ด ที่มีตอนผัก ตั้งกิโลน้องพี่น้องเอ้ย เห็ดเพาะหนัง
สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอดกินกินกิน กินพอ
ไปจุดมา
บ่เห็นเห็ดเนาะพี่น้อง ไก่โพดยังลูกไส้ออกมาว่าจะเว้าดังพี่น้อง มันสิกวนลูกไส้
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวแลงกันพี่น้อง กับออมเห็ดเพาะหนัง ดอกดำๆ
สบายดีพี่น้อง ไปนั่งกันนะพี่น้องนะ เห็ดเพาะหนังสุดยอดเลยพี่น้อง
ยำมึงก็
กรุบเลย
เฮ็ดจักปีละไม่แม่นแตกง่ายกลุ่มในปากบ่
บ่กินได้อยู่
เห็ดเพาะหนังแก่กระแทบต้นเนาะ เพิ่นเป็นหยังคือเห็ดเพาะหนังเนาะ ต้องใส่มันนัวคือหนังเนาะ หนึ่งก็เห็ดเพาะฝ่าย
มันหยาบครับ มันหยาบเนาะ
มันหยาบบ่
ดังกรึบ สังเกตยำดังกรึบ
มันคือมันแก่หรือมันหยาบ
มันแช่มันก็หยาบบ่แก่นะพอดี
ลูกชายกินแล้วเนาะ
แซ่บเลย แต่ที่เราผักเข้ากันอยู่
กินน้ำสาวการ์ตูนได้พี่น้อง FC ทางอยู่ไกลอยู่ไกล
เพื่อนเพิ่นก็บ่กล้าซื้อกินมันแพงเนาะ
ซื้อคือเก่าน่ะล่ะ
ถูกมากเนาะ
แพงไปเพิ่นก็ซื้อคือเก่า ขันยำดอกได้แตกกลุ่มแล้วออกมาโชนเด้อ
หมูนี่ มันคือเห็ดพอนางตัวผ่าเลย ไปกุ้มเล็กเขา
แม่นบอก จักแล้วแต่ว่าแตกกลุ่มแล้วก็ยำลงท้องเลยยันดังอาย
บ่แซ่บดิ มากินหลายปีได้พอนางแซ่บดิ มันต่างไปพ่อผายดิ
ยอ
เนาะ แซ่บดิบ่ได้บอก
ต่างฮะ
บ่ได้บอก
คิดแฟตเลยนะเดินตาบอก
มันเริ่มตาเนาะ แซ่บเลยพี่น้องเลย
แม่นเปิดแฟตมากินเหลื่อมตาพี่น้องจนปวดคุ้มจ่า แซ่บเลย
ลองแซ่บเลยพี่น้องพอนาง มันซะมันก็ ต่างกันหลายเห็ดพอไป
แล้วแต่ให้ปวดดอกเดียว อย่าบอกด้วยว่าหันตักมามีดอกเดียว เพิ่นไปหาเห็ดมื้อเช้าพี่น้องเพิ่นตะเพิ่นได้เห็ดปวกดอกเดียว
อยู่มันเองเนาะ
โตจีรอเพิ่นคนยังทำ
มา40หอยมั้ง
บ่นับ สองพ่อลูกเพิ่นลงไปก้นพี่น้องเอ้ย ซากระตุนตำเขากำ
ไม่ได้กินข้าวมันมื้อ เป็นไง เดี๋ยวนี้
แซ่บเนาะนัวเนาะ
อืม อืม
ห่วย
กับแก่เนาะ ในเฮือนกับแก่ในเฮือนเหาะ
ข้างนอกก็นอนนี่ก่อนอยู่บ้านนี้น้องก่อนหายแล้วหลักไล่
3 บาท มันเป็นได้ดีหรือได้ไง
ดีเรา
ของ3 บาทอ่ะ
กินข้าวแล้วเลยอยากนอน เข้าไปยังบ่นอนอยู่
สไตล์แล้วนะ
บ่ให้อยากนอนไปทางอาบน้ำนะ
เดี๋ยวมันซื่นเนาะ สุดแต่ละซองตามดอกหมดแล้ว เดี๋ยวสิบ่หมด
เสียงยังมาบ่เบิด เฮ็ดมีถ้วยเดียวพี่น้องอะ แกงแล้วทั้งน้ำทั้งตอนทั้งผักยังขึ้นถ้วยเดียว
หมดเท่านั้น
อืม
เล่นหมอนมาหมอนนะบอล
นี่
หมอปลาทู
นี่ไงมึง ยังเหลือสามดอกนั่นเหรอน้ำหามานะ เอออยากสดน้ำมัน พูดเขาก็ฮอด คันปลาแดกข้าวนวดแห้งแซ่บกว่านี้
แม่กล่องเพิ่นมีอยู่บ่คือมีจิลี่ แม่นได้อยู่บ่เนาะกล่องเพิ่น ได้อยู่เนาะ
ถ่ายไปถ่ายมากล้องมิจิลี่บอก
ได้อยู่ ลุกไปลงมาพี่น้องหน้าตา คือมิจิลี่แล้วกล่อง
กล้องสิว่าน้ำบ่
บ่ อย่าน้ำหนัก มันหนักปิดไปพี่น้อง บนแน่นอนเลย กินบ่ได้ผักฮ้อน
บ่ฮ้อน แต่อย่ายุบได้ดิ
ผักยามแลง
ฝนตกอย่างนี้ นี่นะ
ลงไงจ้ะ
ไอ้แม่กินข้าวก่อนลูก แม่กินข้าวก่อนฮะ
ลูกชาย
ลูกชายอยู่ในห้อง
แกงเพิ่นเห็นก็ถือว่าแซ่บเนาะ
อ่ะ ตั้งแต่เช้ามาแซ่บมื้อเดียวนี่ครับ ยุ่งไรหน่อย
เดี๋ยวขอลูกชายผมหน่อย
แม่กินข้าวก่อนลูกหละ งั้นมันนี่ช่วยแม่เปล่าเนี่ย
กินข้าวกินบ่อิ่มพี่น้อง ให้ลูกชายสอง เชิญไทย เชิญไทยลูก
จะเฮ็ดพอน้ำข้าวเด้อ ป้าเสียงลูกชาย
ทำนี่แหละพี่น้องนะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง